สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่ซองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับ วันเดือนเกิดในแต่ละลัคนาราศีนะคะ ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นดวงความรักนะคะ สำหรับเรื่องอื่นๆ การงานการเงินภาพรวมทั่วๆไปนะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้อยู่ใน playlist ค่ะ ดวงรายเดือนตุลาคม ขอห้าใบแรกให้กับชาวสิงห์นะคะ ใบแรกขึ้นมา โอ้โห ได้สามถ้วยตั้งแต่ใบแรกเลย ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ The Empress ค่ะ ใบที่สาม สิบดาบนะคะ ใบที่สี่เป็นไพ่ Chariot ไพ่ใบที่ห้าเป็นไพ่หกไม้เท้า โอเค เรามาดู ห้าใบแรกกันก่อนนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคาราคาซังยืดเยื้อกันมานานแสนนานนะคะ สามวันดี สี่วันทะเลาะกันมีมือที่สาม การผิดหวังเจ็บปวด ความสัมพันธ์ toxic อะไรต่างๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้จบความสัมพันธ์นะ เพราะอะไร ขออนุญาตอ่านเลยนะคะ เพราะว่าสิบดาบมันขึ้นมาเนี่ย มันคือจุดจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะอันนี้เป็นการเปิดความรักล้วนๆเลยนะ จุดจบความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าไพ่อื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้จบไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะคะ จากการที่เพื่อนแนะนำก็ได้ หรือว่าชอบกันแบบเพื่อนไปก่อน คบกันแบบเพื่อน ศึกษาดูใจแบบเพื่อน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ไปเป็นคนรักในอนาคต หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาคนนี้ คุณอาจจะได้พบกันจากการเดินทางเนี่ยมี Chariot ขึ้นมานะคะ จากการเดินทาง จะด้วยการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางด้วยสายงานได้หมดเลย หรือว่าคุณไปงานปาร์ตี้ งานอะไรสักอย่าง หรือว่า hang out กับเพื่อนก็ได้ แล้วมีการพบรักกัน หรือว่าเพื่อนคุณน่ะแนะนำให้คุณรู้จักกับคนคนนี้ก็ได้นะคะ สามถ้วยมันเลยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนน่ะนะคะ การได้พบกัลยาณมิตร หรือว่าเพื่อนคู่หูก็ได้ ไพ่ใบที่สอง The Empress ขึ้นมา คนที่เข้ามาลักษณะแบบไหน ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณกำลังฟังอยู่นะ ผู้หญิงคนนี้มีความฉลาดมากๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่นิ่มนวล เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนสุภาพก็ได้ ไพ่ใบนี้มีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงเลยนะคะ มีความเป็น feminine สูง เป็นไพ่ของการมีบุตรแต่งงานได้ หรือว่าจะตีความอีกในหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าสิบดาบมันขึ้นมา The Empress มันขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังกับด้าน กับความรักมาก่อนหน้านี้ เป็นม่ายนะคะ หย่าร้างกัน หรือว่าเขาอาจจะมีลูกติดมาก็ได้ ไพ่ The Empress เด่นเด่นมากๆเลย คือการมีลูกมีบุตร ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวสิงห์คุณกำลังฟังอยู่ลักษณะผู้ชายที่เข้ามาเป็นแบบไหน เป็นดวงเกื้อหนุนภรรยา มีภาวะผู้นำสูง แล้วก็อยากให้คุณอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนน่ะ ไม่อยากให้คุณไปทำงานนอกบ้านนะคะ ลักษณะเด่นมากๆเลยของ The Empress ไพ่สิบดาบ อลิสพูดไปแล้ว มันคือการจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง คุณอาจจะกำลังตัดสินใจชั่งใจอยู่ก็ได้ หรือว่ามีการจบกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ค่ะ สิบดาบขึ้นมา หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีการผิดหวังเจ็บปวดกับความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ เป็นม่ายหย่าร้างจากเป็นจากตายได้หมดเลย เพราะมันคือไพ่ของ ending คือจุดจบอะไรบางอย่างนะ แล้วไพ่ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่ Chariot ขึ้นมา ลักษณะเด่นๆของ Chariot เลย ถ้าคุณมีสเปคเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะ ไพ่ใบนี้เลยค่ะ Chariot ไพ่ใบนี้มีชาวกรกฎเป็นชาวประจำไพ่นะ แต่ว่าคนที่เข้ามาไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ ว่าต้องเป็นชาวกรกฎ เป็นคนที่พิถีพิถัน เป็นคนที่เนียบนะคะ กับทุกเรื่องเลย การกินการอยู่การใช้ชีวิต หรือว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีมากๆในการพูดก็ได้ เป็นคนต่อสู้กับชีวิตนะคะ ทุกๆด้าน การงานการเงินหรือว่าความรัก เป็นคนไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆนะ ทำก็ทำสุดนะคะ ลักษณะเด่นอีกข้อหนึ่งของ Chariot นะ ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรง่ายๆนะ เออ เหมือนกับแบบชอบออกกำลังกายให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอก็ได้ค่ะ Chariot ขึ้นมา แล้วไพ่ใบที่ห้าขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Wands นะคะ ไพ่ Four of Wands มาแล้วก็ Three of Cups มาสำหรับบางคนนะคะ ชาวสิงห์คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้สุขสมหวังกับด้านความรักมากๆเลย เพราะไพ่ใบเนี้ยคือการมีพิธีแต่งงาน การเฉลิมฉลองแล้วบุคคลมาร่วมแสดงความยินดีกัน แล้วยิ่งไพ่เนี่ยสามถ้วยมันขึ้นมาอีก คือการมีปาร์ตี้มีงานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างนะคะ โอเค อลิสขออีกห้าใบให้กับชาวสิงห์นะ ไพ่ใบแรก โอ้ King of Cups ขึ้นมานะคะ ราชาถือถ้วย เกี่ยวกับด้านความรักอีกแล้วนะคะ สี่ดาบ สภาวะหยุดนิ่งอะไรบางอย่าง เป็นไพ่แปดถ้วยขึ้นมา The World นะคะ โอเค แล้วก็เป็นไพ่สามดาบขึ้นมาค่ะ สามดาบขึ้นมา แล้วก็สิบดาบขึ้นมา สำหรับคู่ที่มันไม่ไหวจริงๆนะเพื่อนๆ มันอาจจะมีเกณฑ์ได้จบนะคะ เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะคะ King of Cups ขึ้นมาลักษณะเด่นเลยนะ คือเป็นคนฉลาด เป็นคนสุขุม เป็นคนอดทนนะคะ เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เหมือนไพ่ The Empress ขึ้นมาแบบเนี้ย จะบอกว่าคนที่เข้ามาไม่เหมือนกับชาวธาตุไฟเลยนะ แต่ว่าถ้าชาวสิงห์คนไหนกำลังคบอยู่กับชาวธาตุไฟไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เพราะอลิสอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาอย่างชาวกรกฎเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็คิงถือถ้วยเนี่ยก็เป็นชาวธาตุน้ำอีกเช่นกันนะ เป็นคนใจเย็นค่ะ เป็นคนมีเหตุผลนะ ใช้สติใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ เป็นคนอนุเคราะห์ใจดีกับคู่ก็ได้ หรือว่าลักษณะเด่นอีกข้อหนึ่งเลย คล้ายๆ Chariot ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนแต่งตัวดีนะ ดูดีดูภูมิฐานนะคะ จับผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลย ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ สี่ดาบเนี่ยคือสภาวะหยุดนิ่งอะไรบางอย่าง เพื่อการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณไม่อยากจะถูกกดดันเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าตอนนี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น เพราะไพ่สามดาบเนี่ยหลายความหมายนะคะ ความหมายหนึ่งคือการมีอารมณ์โมโหทะเลาะกันอย่างรุนแรงใหญ่โต ทะเลาะกันแบบบ้านแตกเลย หรือว่ามีความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะมีขันติสงบนิ่งๆอยู่ก็ได้ ยังไม่อยากจะตัดสินใจอะไรนะคะ สภาวะหยุดนิ่งสี่ดาบมันเลยขึ้นมา หรือว่าคุณกำลังหยุดนิ่งเพื่อพินิจพิเคราะห์อะไรบางอย่าง ตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ แล้วยิ่งสิบดาบมันขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังคิดอยากจะจบความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคะ มีการหยุดนิ่งคิดใคร่ครวญอะไรบางอย่างเพื่อจบนะคะ สิบดาบมันเลยขึ้นมา แล้วไพ่แปดถ้วย โอ้โห มันก็ดันขึ้นมาอีกนะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ย สำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักเลยนะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะ แปดถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันคือการพลัดพรากขอความหมายไม่ดีก่อนละกัน มันมีทั้งดีและไม่ดีนะ ความหมายไม่ดีคือการพลัดพราก การผิดหวัง การลาจากนะคะ มีรักทีไรนะ มีมือที่สามเนี่ย มือที่สามนะคะ สามดาบขึ้นมาทุกทีเลย หรือผิดหวังทุกที แล้วมีการเลิกลากันเกิดขึ้น แล้วไพ่เนี่ย สิบดาบมันดันขึ้นมาอีก ความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ความหมายที่ดีมีนะคะ ก็คือรักกัน แต่ว่าเพราะว่าระยะทาง มีระยะทาง แล้วยิ่งไพ่ระยะทางนะคะ มันคือไพ่ของ Chariot เนี่ย มีการเดินทางนะ ไพ่ The World เนี่ย มีระยะทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันเลยเป็นไพ่ของความคิดถึงนะคะ เป็นไพ่ของการพลัดถิ่นฐาน การคิดถึงคะนึงหาคนรักเนี่ย มันเลยขึ้นมา ไพ่แปดถ้วย คนนี้อาจจะอยู่ต่างที่ต่างที่ต่างจังหวัดข้ามอำเภอหรือว่าต่างชาติไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แปดถ้วยมันเลยขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการพลัดถิ่นฐาน มีการคิดถึงกัน แล้วยิ่ง Chariot เนี่ยขึ้นมา มันต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น แล้วไพ่ The World นะคะ มันก็ขึ้นมาอีก ไพ่ใบนี้คือการย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดน ส่วนใหญ่มันคือตลอดชีวิตนะ มันเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรก็ได้ โอ้โห แล้วยิ่งไพ่เนี่ยสามถ้วยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์เช่นกัน หรือว่าความรักที่เข้ามาครั้งนี้นะ ทำให้คุณสุขกายสบายใจสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ของการถูกเติมเต็มด้วยความรัก มันไม่ใช่ไพ่แต่งงานก็จริง แต่ว่าอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน แล้วไพ่ King of Cups นะคะ กับ The Empress เนี่ย มันก็ดันขึ้นมาอีกนะ แล้วก็ไพ่สามดาบ สามดาบเนี่ยความหมายหลักเด่นๆเลยนะ คือมีมือที่สาม ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีการทะเลาะกันระหองระแหงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่อีกห้าใบให้กับชาวสิงห์ก่อนมาเปิดไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบค่ะเนี่ยมีการตัดสินใจนะคะแล้วไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็น Seven of Cups ค่ะแล้วก็เป็นไพ่เจ็ดดาบก็ขึ้นมานะคะแล้วไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Hierophant นะคะเป็นไพ่ของคนโสดเนี่ยเพื่อนๆเรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันก่อนสองดาบสองดาบนี่คือสองจิตสองใจเลือกไม่ได้นะคะจะเอาอย่างไรดีส่วนใหญ่มันคือคิดไม่ตกนะจะซ้ายดีจะขวาดีหรือว่าเดินหน้าต่อก็เดินไม่ได้ก็ได้นะคะหันหลังกลับก็กลับตัวไม่ได้อืมนะสองดาบมาเลยขึ้นมาเดือนตุลาคมหรือว่าตอนนี้ชาวสิงห์บางคนอาจจะมีสภาวะนี้อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะคิดมากไม่อยากจะถูกกดดันอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ดาบมันเลยขึ้นมามันเลยหยุดนิ่งเอาซะเลยนะคะไม่อยากคิดอะไรแล้วปวดหัวนะคะแล้วไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี่นะอืมแล้วมันมียิ่งมีสิบดาบนะคะขึ้นมาอีกสิบดาบจุดจบใช่ไหมเจ็ดถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่มันคือความรักที่แบบมาเร็วไปเร็วเนี่ยเป็นความรักที่รุ่มหลงก็ได้หรือว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเจ้าชู้ไปเรื่อยก็ได้เด่นมากๆเลยนะคือคนที่คุณคบอยู่มีเสน่ห์จัดเจ้าชู้ไปเรื่อยนะหรือว่าเข้ามาแบบหมาหยอกไก่เล่นประมาณนี้นะคะแล้วไพ่เจ็ดดาบก็ดันขึ้นมาอีกมันคือรักซ้อนซ่อนเงื่อนเนี่ยมีบ้านเล็กบ้านน้อยมีมือที่สามหรือว่า รักลับๆอะไรที่คุณไม่รู้เนี่ยแต่ว่ามันจะได้รับการเปิดโปงนะอืมมันจะมีเรื่องทำให้คุณจับได้เพราะอะไรมันมีไพ่เนี่ยสิบดาบมันขึ้นมานะคะปัญหาคาราคาซังที่สะสมแล้วมันถึงเวลาได้จุดจบนะคะได้รับการสะสางเนี่ยสิบดาบมันเลยขึ้นมานะแล้วเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมารับคนที่โสดจริงๆนะคะไม่ได้มีคู่แล้วคุณกำลังรอคอยคู่อยู่เนี่ยจริงๆคู่ที่เข้ามาใหม่เนี่ยโอ้โหมันปังมากเลยนะเพื่อนๆนะคะหลายใบที่ขึ้นมาเวลาดาวเสาร์มะเร็งลัคนาราศีเนี่ยมันจะมีความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่มันใช่จริงๆเป็นคู่บุญคู่วาสนาจริงๆอะยังไงมันก็ต้องได้ไปต่อเพื่อนๆใครไม่ใช่ยังไงก็ต้องมีเกณฑ์ได้จบได้เลิกลากันไปนะคะ แล้วอัศวินเนี่ยถือเหรียญขึ้นมาคนที่เข้ามาคนนี้นะด้วยการงานของเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะเดินทางด้วยสายงานเดินทางหาเงินนะหรือว่าคุณเองมีการเดินทางอะไรบางอย่างในช่วงนี้การพบรักจากการเดินทางก็ได้ค่ะนะแล้วไพ่ใบสุดท้ายไพ่จีฮารอแฟนขึ้นมาไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเอ่อจะบอกคนที่เข้ามาเป็นคนสมถะเป็นคนสันโดษก็ได้มีอายุต่างจากคุณมากๆเลยก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษในเรื่องศาสนาก็ได้แล้วก็ครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานเขาไม่ได้โฟกัสหลักเนี่ยเกี่ยวกับด้านความรักอาจจะเป็นเรื่องการทำงานการหาเงินอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เป็นคนให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมากๆเอาจริงๆไพ่ใบเนี้ยคือไพ่ของการแต่งงานได้นะอืมนะคะเป็นไพ่คนโสดก็จริงแต่อีกความหมายหนึ่งคือการมีพิธีแต่งงานการมีพระนะคะการมีบาทหลวงมาทำพิธีแล้วไพ่แต่งงานขึ้นมาถึงสองใบเนี่ยนะเป็นไพ่สี่ไม้เท้า หรือว่าตอนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จากการที่คุณเนี่ยผิดหวังอกหักจากความรัก เพราะไพ่หลายใบเนี่ยโอ้โหมันขึ้นมาแบบชีช้ำสุดๆเลยนะเพื่อนๆเจ็บปวดกับความรักมากๆเนี่ยคุณไม่เอาแล้วความรักนะคะ เหมือนกับไพ่ใบเนี้ยคือไพ่พระสังฆราช คือมุ่งหน้าโฟกัสหลักของคุณเนี่ยคือการทำงานการหาเงิน อยู่แบบสันโดษสันโดษนะคะ อยู่ตัวคนเดียวแล้วสบายใจกว่า ถ้าคนที่เข้ามาแล้วทำให้ปวดหัว หรือว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางในความรักความสัมพันธ์แล้วทำลายความสุขของคุณน่ะ รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่เอานะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่สามถ้วย มันคืออยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย แบบเพื่อนกัน คุณอยากจะศึกษาดูนิสัยใจคอกับคนคนนี้ นานเอาซะหน่อย ถ้าสมมติมีคนเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าคุณอาจจะยังเข็ดกับความรักเนี่ย สิบดาบมันขึ้นมา มันเจ็บมากๆเลยนะเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะยังเข็ดอยู่ หรือว่าคุณอยากจะดูกันไปนานๆซะก่อน เพราะไม่อยากจะกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ย อ่า The Hierophant นะคะ ไพ่พระสังฆราชมันเลยขึ้นมานะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ ห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ คุณเคยผ่านประสบพบเจอกับความรักแบบนี้มาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คุณกำลังสองจิตสองใจกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ มีความสุขมากๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องซีเรียสกับไพ่ที่ขึ้นมาเลย เพราะ The Empress เนี่ยจริงๆเป็นคนที่มีความสุขมากๆกับในความรักความสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะ ไพ่ใบนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้มีบุตรก็ได้ ไพ่มีบุตรขึ้นมาเนี่ย อู้สามใบอลิสลืมบอกเนี่ย ทั้งไพ่นะสามถ้วยนะคะ ไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ The World เนี่ย คือไพ่ของการมีบุตรหมดเลยนะเพื่อนๆ มันจะมีอยู่แค่สามใบเท่านั้นในสำหรับยิปซีชาวสิงห์ขึ้นมาหมดทุกใบอะไพ่ Oracle ให้กับชาวสิงห์นะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ชิปค่ะ เป็นการเดินทางมีหลายความหมาย การเดินทางถ้าคุณได้พบเจอกับคนคนนี้แล้ว คุณอาจจะมีการเดินทางย้ายถิ่นฐานไปที่ใดที่หนึ่ง หรือว่าการเดินทางจะด้วยการงาน หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวมีเกณฑ์ได้พบรักได้ หรือว่าคุณจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง แล้วชิปคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่ของคนเหงานะโสดและเหงามากนะคะกำลังรอคอยความรักอยู่ เป็นไพ่ของการวิตกกังวลได้นะ ความเจ็บปวดกับอะไรบางอย่าง แล้วมีความเครียดนะคะ แล้วยิ่งสิบดาบมันขึ้นมาอีก หรือว่าจะพูดได้ว่าเป็นไพ่ของการพลัดถิ่นย้ายถิ่นฐานได้ แล้วมันมีไพ่เนี่ยของการย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้นมานะคะ มีไพ่ Chariot กับไพ่ The World ขึ้นมา มีการย้ายถิ่นไปที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วไพ่ใบที่สามหมูเป็นไพ่ของ crossroad นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทางอีกแล้วเนี่ยมันคือเข็มทิศเนี่ยเพื่อนๆ ชาวสิงห์คุณอาจจะมีการเดินทางอะไรในช่วงนี้บ่อยซะหน่อย ให้จนถึงสิ้นปีเลยอะแล้วมีการพบรักกันเกิดขึ้น หรือว่าการที่คุณได้พบรักใหม่ในครั้งนี้ทำให้คุณมีการเดินทางเยอะยิ่งขึ้น จะเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ หรือว่ามีการย้ายถิ่นฐานตามคู่ตามแฟนก็ได้ค่ะ หรือย้ายไปต่างประเทศเลยนะ เพราะไพ่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยมันขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ใบที่สี่ขึ้นมาเป็นไพ่ Snake เป็นไพ่งู ไพ่งูเนี่ยนะ คุณอาจจะได้ ก่อนหน้านี้พบเจอกับความรักที่มันมีการหลอกลวงก็ได้ มีบุคคลที่สามมาแทรกกลางในความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ The Tower ก็ขึ้นมาอีก ไพ่ The Tower เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ อืมนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยสิบดาบขึ้นมา มันคือจุดจบนะคะ มันคือสายฟ้าฟาดนะการเปลี่ยนแปลงจากเป็นจากตายเป็นไม้หย่ารา วันนี้จบแล้วนะคะ คำทำนายชาวลัคนาราศีสิงห์ พลังงานลบ พลังงานที่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณ ทิ้งไว้ตรงหน้าไพ่ตรงนี้ได้เลยนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ